ภาวนาและสมาธิมันคือสภาวะที่พวกคุณใช้กระโดดออกมาเพื่อลอยขึ้นไปสู่ชั้นของ DNA ที่สูงกว่า ระดับขั้นที่2ทีนี้ก่อนที่เราจะไปกันต่อที่ระดับขั้นที่2ของจำนวนทั้งหมดที่มีอยู่3ระดับขั้นนั้น ฉันอยากจะเตือนให้พวกคุณนึกถึงกระบวนการหนึ่งก่อน ซึ่งเป็นกระบวนการที่พวกคุณลืมมาโดยตลอด ในขณะที่พวกคุณก้าวเข้าสู่บทเรียนต่างๆบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ พวกคุณเคยคิดถึงงานของพวกคุณและอุปสรรคของพวกคุณบ้างไหม ว่ามันกำลังช่วยเหลือโลกใบนี้อยู่ หรือพวกคุณแค่มองเห็นว่าพวกมันเป็นเพียงสิ่งที่พวกคุณอยากจะหนีไปให้พ้นๆเท่านั้น หรือว่าพวกคุณคิดไปว่าจะยังไงก็ตาม พวกคุณก็มาที่นี่ มาที่คุกที่ชื่อว่าโลกแห่งนี้แล้ว เพื่อมารับโทษหรือมาเพื่อชดใช้กรรม ฉันอยากจะเตือนความทรงจำของพวกคุณเกี่ยวกับกระบวนการที่แท้จริงและยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณอีกครั้งหนึ่งว่า พวกคุณคือผู้ปฏิบัติงานแห่งแสงสว่าง Light Worker และพวกคุณคือผู้เชี่ยวชาญในการแก้ปัญหา ซึ่งเมื่อใดที่พวกคุณสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ เช่น เมื่อพวกคุณรู้จักการให้อภัย เมื่อพวกคุณแสดงบทละครชีวิตด้วยความมีน้ำใจและมีชีวิตชีวา เมื่อพวกคุณไม่ปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกของตนเองถูกกระตุ้นด้วยเหตุปัจจัยในอดีตอย่างง่ายดายอีกต่อไป เมื่อพวกคุณเป็นอิสระและหลุดพ้น เมื่อพวกคุณเปลี่ยนแปลงกรรมของตนเองได้แล้ว ดาวเคราะห์โลกก็รับรู้เรื่องเหล่านี้ด้วย ทุกแห่งทุกหนที่พวกคุณไป ความเป็นตัวตนของพวกคุณจะทำให้โลกมีการเลื่อนระดับขึ้น และเกิดการเปลี่ยนแปลง พวกคุณตระเวนไปไหนต่อไหน พร้อมกับความคิดที่ว่า พวกคุณเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดา แต่มันไม่ใช่เลย เพราะว่าพวกคุณกำลังจัดการกับปัญหาที่ใหญ่ยักษ์ที่เกิดขึ้นมาจากผลการกระทำของตัวคุณเองอยู่ แต่สิ่งแรกที่พวกคุณจะต้องทำก็คือ 1. จงระลึกว่ามันเป็นปัญหาที่พวกคุณได้สร้างมันขึ้นมาเอง 2. ตรวจสอบตัวผู้เล่น ซึ่งก็คือตัวพวกคุณเองจากผู้แปลนะคะ และ 3. หาวิธีการแก้ไขโดยการเปลี่ยนแปลงกฎต่างๆ พวกคุณจะสามารถเปลี่ยนกฎต่างๆได้ก็ต่อเมื่อพวกคุณเป็นผู้สร้างปัญหานั้นขึ้นมาเท่านั้น ลองคิดดูนะ แต่จงเข้าใจไว้ด้วยว่าพวกคุณไม่ได้มาอยู่ที่นี่เพื่อเป็นทุกข์ และในระดับขั้นที่สองนั้นยากมากที่จะอธิบาย แต่ก็ไม่ยากเท่ากับระดับขั้นที่สาม ระดับขั้นที่สองนี้คือสภาวะแห่งการเป็น สภาวะหนึ่งมันคือสภาวะที่พวกคุณย้ายมาจากระดับขั้นของความตั้งใจ มาสู่สภาวะที่ยากจะอธิบาย และก็ไม่มีคำพูดใดๆจะอธิบายมันได้ ซึ่งในสภาวะนี้พวกคุณบางคนอาจรู้สึกว่ากำลังอยู่ในสภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น บางคนที่อยู่ในห้องนี้ ก็คิดว่าตัวเองกำลังหลับอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ พวกเขากำลังถูกป้อนข้อมูลข่าวสารเดียวกันนี้ แต่ด้วยวิธีการที่แตกต่างออกไปนี้ นั่นก็คือไม่ใช่ด้วยคำพูดแบบนี้ มันเป็นวิธีการเดียวกันกับวิธีที่ฉันใช้ส่งข้อความถึงผู้รับสารของฉัน ซึ่งมันเป็นสภาวะที่อยู่ตรงรอยต่อระหว่างความจริงกับความฝัน ซึ่งณสภาวะนั้นเป็นจุดที่จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกแข่งขันกัน ณสภาวะนั้นคือสภาวะที่ทำให้โลกแห่งความเป็นจริงที่พวกคุณคุ้นเคย กับโลกอื่นที่แปลกประหลาดสำหรับพวกคุณ แต่มันคือโลกที่พวกคุณจดจำมันไม่ได้เท่านั้นเอง แต่มันก็ร้องเรียกหาพวกคุณอยู่ ใครที่ฝึกสมาธิอยู่จะรู้ดีว่าจะต้องวางใจอย่างไรเมื่ออยู่ในสภาวะนี้ ซึ่งเป็นสภาวะที่ไม่สามารถจะใช้ความเข้าใจแบบมนุษย์ธรรมดาธรรมดามาอธิบายได้ สภาวะนี้คือประตูมิติระหว่างความเป็นคุณที่อยู่ในมิติที่ 4 กับความเป็นคุณที่อยู่ในมิติอื่นๆ มันคือสภาวะที่พวกคุณใช้กระโดดออกมา เพื่อลอยขึ้นไปสู่ชั้นของ DNA ที่สูงกว่า เพื่อที่จะไปทำงานกับพวกมัน เพื่อที่จะพูดคุยกับพวกมัน มันเป็นสภาวะที่พวกคุณจะนิมิตเห็นรูปทรงต่างๆที่พวกคุณเคยถูกสอนมาว่า พวกมันสำคัญในชีวิตของพวกคุณ รูปทรงเรขาคณิตอันศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นสภาวะที่พวกคุณจะได้พีระมิดกลับคืนมา และเป็นสภาวะที่พวกคุณจะฝึกฝนสัจธรรมแห่งบรรพกาล มันเป็นสภาวะที่สิ่งต่างๆเริ่มเกิดขึ้น มันเป็นสภาวะสำหรับการสร้างสรรค์สรรพสิ่ง มันคือสภาวะที่สวยสดงดงาม และอบอวลไปด้วยความรักของพระเจ้า พวกคุณจะรู้สึกว่าร่างกายของพวกคุณมีน้ำหนักมากขึ้นกว่าเดิมจริงๆ มันจะเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของกายเนื้อของพวกคุณ และมันจะยกระดับการรับรู้ของพวกคุณ ซึ่งวิทยาศาสตร์เองก็เคยเห็นสิ่งนี้มาแล้ว และพวกเขาก็รู้ว่าคลื่นสมองของพวกคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่ออยู่ในสมาธิ การรับรู้ของพวกคุณจะค่อยๆกลายเป็นการรับรู้แบบหลากมิติ ทีละน้อย ทีละน้อย ร่างกายของพวกคุณจะดูเหมือนหนักขึ้นมาก เพราะพวกคุณรู้ว่าตัวตนของพวกคุณใหญ่โตกว่าที่พวกคุณคิดมากมายนัก ประเด็นเรื่องน้ำหนักนี้ที่ขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงก็จะเปลี่ยนไปด้วย ซึ่งพวกคุณที่เข้าสมาธิได้ถึงระดับนี้จะรู้ดีว่าฉันหมายถึงอะไร สิ่งต่างๆจะบีบคั้นพวกคุณอยู่ มันจะเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณขยับตัวได้อย่างลำบาก พวกคุณบางคนก็จะเริ่มมองเห็นสีต่างๆได้แม้ในขณะที่หลับตา พวกคุณบางคนก็จะมองเห็นแสงสว่าง พร้อมๆกับมองเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆกับปลายประสาทของจอม่านตาของพวกคุณ การทำงานของร่างกายในระดับลึกๆทั้งหมดก็จะเริ่มเคลื่อนที่และเปลี่ยนแปลงไป และนี่คือระดับขั้นที่เหล่าคุรุผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายบนโลกใบนี้ สามารถควบคุมการทำงานของร่างกายให้ช้าลง หรือแม้แต่ให้หยุดการทำงานชั่วคราวได้ นั่นคืออานุภาพของมัน มันเป็นสภาวะแห่งการจัดวาง และนี่คือคำที่ดีที่สุดที่ผู้รับสารของฉันคิดได้ และมันก็คือพลังงานที่กำลังพร้อมจะเข้าไปสู่ระดับขั้นที่3แล้ว เมื่อความตั้งใจก็มีแล้ว เพราะว่าพวกคุณรู้อยู่แล้วว่าพวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ และสภาวะแห่งการจัดวางก็เพิ่งจะเริ่มต้นส่งผลกระทบต่อร่างกายเนื้อของคุณแล้ว และตอนนี้พวกคุณก็พร้อมแล้วสำหรับสิ่งมหัศจรรย์ ซึ่งจะมีไม่กี่คนที่สามารถจะเข้าถึงระดับขั้นที่3ได้ เพราะว่าพวกคุณจะติดอยู่ที่ขั้นที่2นี้ และพวกคุณก็สามารถที่จะไปให้ถึงขั้นที่3ให้ได้ ซึ่งพวกคุณก็กำลังสร้างสะพานเชื่อมต่ออยู่ ดังนั้นพวกคุณจึงยังคงกำลังพยายามทำมันอยู่ต่อไป และพวกคุณจะเข้าถึงระดับขั้นที่3ได้อย่างไร ซึ่งในระดับขั้นที่ 3 นี้มันจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเองเมื่อถึงเวลา และมันเป็นอะไรที่พวกคุณจะไปบีบบังคับมันไม่ได้จริงๆ มันจะอนุญาตให้เกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพวกคุณได้จัดวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้เหมาะสมดีแล้วเท่านั้น มันไม่ใช่กระบวนการ แต่มันคือการอนุญาต มันคือการยินยอมของเซลล์ร่างกาย ผู้ทรงภูมิปัญญาของตัวคุณเอง ระดับขั้นที่ 3 การที่จะบรรลุสู่ระดับขั้นที่ 3 นี้ได้ ก็ต่อเมื่อพวกคุณอยู่ในสภาวะที่สามารถติดต่อสื่อสารกับขั้นต่างๆของ DNA ของพวกคุณเอง ซึ่งอยู่ต่างมิติได้อย่างเต็มรูปแบบและสมบูรณ์แบบแล้วเท่านั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พวกเราได้เคยให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างของ DNA เอาไว้แล้วเมื่อหลายเดือนก่อนนู้น เพื่อที่พวกคุณจะได้สามารถจินตนาการออก พวกเรายังได้บอกถึงชื่อของชั้นต่างๆของ DNA อย่างน้อย 5 ชั้น ให้แก่พวกคุณไปแล้วด้วย เพื่อให้พวกคุณเข้าใจในสิ่งที่พวกคุณเกี่ยวข้องอยู่ และเข้าใจถึงหน้าที่การทำงานของพวกมันเอาไว้แล้วเมื่อหลายเดือนก่อน พวกเรายอมรับว่ามันเป็นข้อมูลที่ลี้ลับที่พวกคุณอาจจะไม่เคยใช้มาก่อน เว้นเสียแต่เพื่อจินตนาการถึงสิ่งที่พวกคุณได้เรียนรู้มาเกี่ยวกับความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเท่านั้น ฉันขอบอกพวกคุณถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อพวกคุณเริ่มทำสมาธิ และสามารถเข้าถึงระดับขั้นที่ 3 นี้ได้สักหน่อยว่า ระดับขั้นนี้เป็นระดับขั้นที่จะต้องได้รับอนุญาตขั้นสูงสุดก่อน ที่พวกคุณจะสามารถค้นพบสิ่งที่คนอื่นๆเรียกว่าอิทธิฤทธิ์ได้ พวกเราใช้คำว่าอิทธิฤทธิ์ซึ่งในขณะเดียวกันกับที่พวกเราใช้คำว่าการสร้างสรรค์ร่วม ซึ่งในระดับขั้นนี้มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ขัดแย้งกับหลักการของวิชาฟิสิกส์และขัดแย้งกับสิ่งที่พวกคุณเคยรู้มาจากบทเรียน ในขณะที่อยู่ในร่างกายเนื้อนี้ของพวกคุณ แต่มันก็เคยถูกบันทึกเอาไว้ว่าเหล่าคุรุทั้งหลายของโลกใบนี้ก็เคยทำสิ่งเหล่านี้มาแล้วทั้งนั้น พวกเราเคยบอกพวกคุณไปแล้วว่าใน DNA ชั้นรากฐานนี้คือชั้นที่พวกคุณสามารถมองเห็นได้ใน4มิติ พวกเราเคยบอกพวกคุณไปแล้วว่ามันคือ DNA ขั้นที่ 1 และพวกเราก็ตั้งชื่อให้มันว่ามันเป็นชื่อของพระเจ้า พวกเราเคยบอกพวกคุณไปแล้วว่ามันทำงานร่วมกับ DNA ขั้นที่ 2 และ 3 และพวกเรายังเคยบอกพวกคุณว่า DNA ขั้นที่ 3 คือขั้นแห่งการเลื่อนระดับขึ้น DNA ขั้นที่ 1 2 และ 3 เป็นกลุ่มของชั้น DNA กลุ่มแรกในจำนวนทั้งหมด 4 กลุ่ม และมีทั้งหมด 12 ชั้น ซึ่งพวกเราได้อธิบายไปแล้ว 5 ชั้น แต่ยังค้างคำอธิบายที่ยากจะเข้าใจของ DNA ชั้นที่ 6 เอาไว้อยู่ พวกเราเคยบอกพวกคุณว่า DNA ชั้นที่ 1 นี้ไม่ใช่ชั้นแรก แต่มันคือชั้นที่อยู่ตรงกลางมากกว่า และตอนนี้ฉันก็กำลังจะบอกพวกคุณอีกว่า นี่ไม่ใช่ชั้นแรก แต่มันคือชั้นที่อยู่ตรงกลาง และตอนนี้ฉันก็บอกกับพวกคุณอีกว่า DNA ชั้นที่ 6 ก็คืออยู่ตรงกลางด้วย ซึ่งพวกคุณอาจจะพูดว่า ไคออน ทั้งสองชั้นนั้นจะไปอยู่ตรงกลางเหมือนกันได้อย่างไร และคำตอบของฉันก็คือใช่แล้ว พวกคุณรู้อะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในมิติทั้ง 4 นี้ไหม ปกติพวกคุณจะไม่สามารถนำของสองสิ่งมาไว้ในปริภูมิเดียวกันใช่ไหม ดังนั้นฉันจึงได้บอกพวกคุณไปว่าสิ่งที่พวกคุณอาจเรียกมันว่าความเป็นไปไม่ได้ทางฟิสิกส์นั้น ในระดับหลากมิติแล้วสิ่งต่างๆสามารถอยู่ในปริภูมิเดียวกันได้ตลอดเวลาเลยแหละ ด้วยเหตุนี้ DNA ชั้นที่ 1 และชั้นที่ 6 จึงเชื่อมต่อถึงกันด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ดังนั้นทั้งสองชั้นนี้หมายถึง 1 และ 6 นะคะ จึงส่งผลกระทบต่อกันและกัน เพราะพวกมันต้องเป็นอย่างนั้น DNA ชั้นที่ 1 ถูกเรียกว่าเป็นพันธุกรรมของมนุษย์ และมันมีคุณสมบัติทางเคมีเป็นแบบ 4 มิติ มันเป็นที่อยู่ของปริศนาต่างๆ แม้มันจะเร็วเกินไปที่จะบอกพวกคุณถึงสิ่งนี้ แต่ฉันก็จะบอกว่า DNA ชั้นที่ 1 6 และ 12 ล้วนอยู่ในปริภูมิเดียวกันทั้งสิ้น พันธุกรรมของมนุษย์เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก นักวิทยาศาสตร์ของพวกคุณอาจจะถามว่า ทำไมสิ่งที่มีอยู่มากมายใน DNA ของพวกคุณ จึงไม่มีหน้าที่ทำอะไรเลย นั่นก็เพราะว่าพวกเขากำลังมองดูยีนและอนุกรมทั้งหลายที่อยู่ในส่วนต่างๆของมันอยู่ พวกเขากำลังมองดูชิ้นและส่วนต่างๆของมันที่มีอยู่เกือบ 3,000 ล้านชิ้นอยู่ นั่นแค่ใน DNA เพียงชั้นเดียวนะ และสิ่งที่เป็นปริศนาสำหรับพวกเขาก็คือ มันมี DNA อยู่ส่วนหนึ่ง ซึ่งทั้งส่วนนั้นดูเหมือนว่าจะไม่มีหน้าที่ทำอะไรเลย ตอนนี้ก่อนที่พวกเราจะไปกันต่อ ฉันถามพวกคุณหน่อยเถอะว่า เมื่อไหร่กันที่พวกคุณพบว่ากระบวนการวิวัฒนาการของมนุษย์สร้างระบบที่มีแต่ขยะมากมายขึ้น คำตอบคือไม่เคยเลย เพราะธรรมชาติไม่ทำงานอย่างนั้นแน่ๆ ถ้าพวกคุณเคยสังเกตให้ดี พวกคุณจะพบว่าระบบชีววิทยาเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพมากๆ ดังนั้นนี่คือบางสิ่งที่พวกเราไม่เคยกล่าวมาก่อนเลย ซึ่งก็คือเรื่องนี้ที่มักถูกเรียกว่า DNA ขยะ DNA ขยะมันมีรูปแบบของมันอยู่จริงๆ มันเกี่ยวข้องกับการสื่อสารกับ DNA ชั้นที่ 6 ซึ่งเป็นชั้นแห่งอิทธิฤทธิ์ และเมื่อพวกคุณอยู่ในระดับชั้นที่ 3 ของสมาธิ ซึ่งเป็นระดับชั้นที่เหล่าคุรุผู้ที่เคยลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ทั้งหลายอยู่กัน พวกคุณก็จะติดต่อสื่อสารกับ DNA ชั้นที่ 6 ได้ตลอด มันจะเป็นชั้นของ DNA ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในบรรดาทั้งหมด 12 ชั้น ซึ่งเป็นชื่อหนึ่งของพระเจ้าและมีความหมายในภาษาอื่นว่า I am that I am นั่นเป็นชื่อของ DNA ชั้นที่ 6 ดังนั้นในระดับชั้นที่ 3 ของสมาธินี้ มันจึงเป็นการติดต่อสื่อสารที่แท้จริง เมื่อพวกคุณไปถึงระดับชั้นนั้นได้แล้ว มันจะไปกระตุ้นให้ DNA ขยะของพวกคุณเกิดการทำงานขึ้น เพราะว่าระบบ 4D ของ DNA จะตอบสนองต่อคำสั่งระหว่างมิติ ขอให้ฉันได้บอกพวกคุณถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพวกคุณสามารถเข้าถึงสมาธิระดับชั้นนี้ได้หน่อยเถอะ จงเตรียมพร้อมที่จะเลื่อนระดับขึ้นและรับการเปลี่ยนแปลง เพราะพวกคุณเห็นไหม เมื่อใดที่พวกคุณมีความมั่นใจว่ามันเป็นไปได้ ชิ้นและส่วนต่างๆของ DNA ของพวกคุณที่เป็นระบบหลากมิติก็จะได้ยินข้อความของพวกคุณ พวกมันก็จะได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในระบบ4มิติของมันได้ พวกคุณรู้ไหมว่ามันเป็นการสมควรแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานที่พวกคุณนำมาด้วยในตอนที่พวกคุณเกิด แล้วเกี่ยวกับคำพูดที่น่าเชื่อถือที่ว่าพวกคุณจะต้องป่วยเป็นโรคเดียวกันกับที่พ่อแม่ของพวกคุณเคยเป็น หมายถึงโรคทางพันธุกรรมนะคะจากผู้แปล ฉันขอถามพวกคุณหน่อยว่าไอ้เจ้าโรคที่ว่านั้นมันอยู่ตรงไหนของ DNA ฉันจะบอกให้ว่ามันอยู่ในชั้นที่1ของ DNA เพื่อรอและรอที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยการที่ชุดคำสั่งของการติดต่อสื่อสารที่อยู่ในชั้นที่1หมายถึง DNA ขยะพูดคุยกับ DNA หลากมิติชั้นที่6คุณลักษณะทางเคมีแบบ4มิติใน DNA ชั้นที่1ของพวกคุณจะบรรเลงทำนองเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าพวกคุณจะเปลี่ยนเพลงและสิ่งที่มนุษย์โลกเข้าใจได้ยากที่สุดก็คือสะพานเชื่อมต่อที่พวกคุณกำลังสร้างอยู่นั้นที่พวกคุณเรียกกันว่าสมาธิและภาวนานั้นคือสะพานที่เชื่อมต่อเพื่อติดต่อสื่อสารระหว่างพวกคุณกับ DNA ชั้นที่1และเมื่อสะพานนั้นถูกสร้างขึ้นมาแล้วมันก็จะไปบอกกับ DNA ชั้นอื่นๆที่เหลือทั้งหมดว่าคุณพร้อมแล้วที่จะยกระดับขึ้นแล้วตอนนี้พวกคุณอยากจะเขียนบทเพลงของตัวเองขึ้นมาแบบไหนล่ะ เหล่าคุรุทั้งหลายก็ได้ทำแบบนี้ไปแล้วและ DNA ของพวกเขาก็ได้ร้องเพลงเพลงนั้นแล้ว มนุษย์เอ๋ยมันมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กำลังเกิดขึ้นอยู่พวกคุณอยากจะให้มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณบ้างล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะสมมุติว่ามันไม่ได้เป็นไปแบบนั้นล่ะปัญหาใหญ่ก็จะเป็นว่าพวกคุณจะยังยินดีปรีดากับมันอยู่ไหม พวกเราเคยบอกพวกคุณไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าเรื่องนี้ สิ่งที่เป็นไปในชีวิตของมนุษย์จากผู้แปลมันไม่ได้เป็นอย่างที่มันดูเหมือนว่าควรจะเป็นเสมอไปหรอกเพราะว่าหลายครั้งที่งานด้านจิตวิญญาณของพวกคุณก็มีทัศนวิสัยหรือภาพรวมที่แตกต่างไปจากแบบที่พวกคุณคิดว่ามันเป็นอย่างสิ้นเชิงและยิ่งพวกคุณเข้าถึงความเป็นหลากมิติได้มากเท่าไหร่พวกคุณก็จะยิ่งมีความคิดแบบชาวเลมูเรียมากเท่านั้นด้วยจากมหาเทพไคออนนะคะจบคลิปนี้นะคะเดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะคะขอบคุณท่านคุรุทั้งหลายที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นและส่งข้อความเข้ามาที่การฟังคลิปแต่ละคลิปนะคะก็ขอให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ